ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ไปทัวร์อารยสถาปัตย์ปักธงเที่ยวไทยกับทีมทูตอารยสถาปัตย์จากสายการบินไทยแอร์เอเชียกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ปกติเวลาที่มีผู้โดยสารใช้วีลแชร์มา ขึ้นเครื่องแอร์เอเชียเนี่ยเรามีบริการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีจองมานะคะท่านผู้โดยสารสามารถจองมาจากทางบ้านได้นะคะ ถ้ามาแสดงพร้อม boarding pass มาที่เช็คอินเราก็จะมีรถเข็นเตรียมไว้รอบริการเลยค่ะ
อ๋อครับแล้วจะมีรถเข็นมาเองนะครับ
ท่านที่มีรถเข็นมาเองนะครับและต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และได้จองมา เราสามารถจัดหาเคาน์เตอร์ให้ในการบริการเป็นพิเศษอยู่ด้านนี้นะครับ 3A และ 3B นะครับ
อ๋อครับ
ผู้โดยสารสามารถเข้ามาติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับเคาน์เตอร์ก็จะมี2 step นะฮะมีสำหรับคนยืนคนปกติกับคนนั่งวีลแชร์ก็ต่ำมาหน่อยนะครับ
รวมถึง ใช่ ใช่เลย ใช่ครับรวมถึงการ drop กระเป๋าการโหลดกระเป๋านะครับเราก็สามารถบริการด้านนี้ได้เลยทีเดียว
อ๋อครับ แล้วมีเจ้าที่ช่วยเข็นไปถึงเครื่องเลยในกรณีที่ผู้โดยสารที่แบบ
และรวมถึง อ อันนี้อยู่ที่
ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้อย่างนี้นะครับ
ได้ครับมีพนักงานอยู่จะเป็นอยู่ทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับคอยบริการอยู่แล้ว
อ๋อครับ อ๋อครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการหรือประสงค์ไปเองเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าด้านในมีพื้นที่ที่รองรับอยู่แล้วนะครับ
โอ้เยี่ยมมาก จากสนามบินดอนเมืองเราก็เดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชียมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ และที่แรกที่เราไปสำรวจอารยสถาปัตย์กันก็คือศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่เจ้า อ๋อนี่ก็มีอยู่แล้วนะแต่เดิมมีอยู่แล้วนะครับ
มีแล้วครับมีอยู่แล้ว
เพราะที่นี่เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเลย ก็คือศาลากลาง
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์ราชการ
ครับ
อันนี้ทำไงครับท่านรองครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็
มันชันไป
ทางผู้พิการที่เขามาใช้เนี่ยเขาบอกว่ามันชันไปแล้วก็มันน่าจะมีช่วงพักทางอบจเขาก็เลยของงบไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมก็ให้เป็นทางลาดยาวไปอย่างนี้แล้วก็มีไม่มีที่พัก
โอ้โหโอ้โหยาวลงรถนู่นแล้วเข็นมานี่เลยไม่ต้องเสียเวลาอ้อมเลยนี่
แล้วก็ถือโอกาสที่จะปรับให้รอบๆผู้ใช้วีลแชร์สามารถขึ้นได้จากทุกด้านของสถานการณ์เลยครับ
ทุกจุดเลยนะฮะโอ้โหเยี่ยมมาก
ขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
โอ้นี่ฮะที่ดูแลเรื่องเนี่ย สารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านนะ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยดูสิคะเนี่ย
ผู้สูงอายุผู้พิการ
ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเชียงใหม่ติดป้ายแล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋ว
พร้อมกันหนึ่ง
บริการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
เข้ามาถึงก็
เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม เอาละครับศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ขาดไม่ได้ห้องน้ำเลยนะครับนี่
เจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เห็นบอกเต้าได้แล้วก็จะเป็นสาว
นี่ฮะ ก็นี่เป็นโครงสร้างเก่านะครับสร้างมา10 กว่าปีท่านรองครับ
ครับเกือบ20 ปีแล้วตอนนี้
แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับก็พยายาม
ประตูก็เป็นบานนี่ฮะบานพับนะแล้วก็มีก้านจับนี่ฮะสะดวกนี่มีเบลบล็อก
แก้วมาลูอายปังคนแต่แค่สุนไอ้คำอายมูละอายสมอายมี
จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดต้นแบบอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับเลยบอกแถวหมู่บ้านแถวชมรมเนี่ยต้องทำพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยให้มีอารยสถาปัตย์นะครับแล้วคุณลุงก็บอกว่านี่นะฮะเราต้องเอาธงไปปักเอาไว้ เป็นสัญลักษณ์ว่า อย่างน้อยก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับจะพยายามช่วยกันปรับปรุงพัฒนาให้ทุกที่ทุกแห่งเนี่ยให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายนี่เหมือนพี่วีลแชร์ด้วย เข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมก็ขอมอบธงทูตอารยสถาปัตย์ให้กับประธานชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่เอาไว้โบให้สะบัดนี่ฮะเป็นสัญลักษณ์ของความเสมอภาคเท่าเทียม นี่แหละครับศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ยุคใหม่ทันสมัยสะดวกปลอดภัยใช้บริการได้ทุกวัยเข้าถึงได้ทุกคน เชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวเมืองอารยสถาปัตย์เย้ เย้ ช่วงหน้าดังขลังดี Amazing Thailand หมอพระรักษาโรคผิวหนังที่จังหวัดสมุทรสงคราม